ฮ่า วันนี้เราอยู่ อ้าวสวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กันใน map อะไรนะ Twilight Daycare นั่นเอง วันนี้ เราจะมาทำกิจกรรมพิเศษกัน มาคุย อันดับแรกเลยก็ต้องมาคุยกับแม่มด
To visit the daycare
เป็นแม่มด
Halloween.
ที่แบบ
Facing a little
เดี๋ยวเราขอเป็นคนเลี้ยงเด็กก่อนแล้วกันเนาะ เอ้ยเดี๋ยวกดผิด อ่ะเดี๋ยวนะ เอาใหม่เอาใหม่
The daycare every year during Halloween. I'm facing a
ทุกฮาโลวีนเขาบอกว่าเขาจะมาที่นี่ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันดีกว่า เราจะช่วยเขา เอาล่ะ เขามีอะไรต้องช่วยเราเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาช่วยเขาหาขนม มันอยู่ในนี่เหรอ
Exclusive reward if you're able to help.
เขาบอกว่าใช้ของพิเศษเรามา โอเค
And give some
โอ้โหทำไมต้องอ่านนานจังเลยเนี่ยโห ทนนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาหาสิ่งนี้กันเลยดีกว่าจ้า เดี๋ยวฮาโลวีนอีเวนต์ อันดับแรกเลยก็ต้องวิ่งตามหา เฮ้ย นี่มันเยลลี่ลูกตาที่เราเคยกินกันนี่นาทุกคน เอาล่ะ เจอแล้วหนึ่ง ไหน ดูสิ อยู่ตรงไหนอีกบ้างเนี่ย ที่ไหนอีกบ้างนะ ไหน นี่ไงช็อกโกแลตบาร์ แล้วก็ ไหนเนี่ย ไหนเนี่ย แหม ทำเป็นมานั่งเล่นจริงๆแล้วมีอะไรต้องหาเยอะเลยอ่ะ มันอยู่ไหนเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะ ต้องไปหาขนม เขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้ โอ้ยนี่ไง เราเจอ pumpkin popsicle โหเราเจอแล้วอะ อย่างอื่นล่ะ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหสระน้ำนี่น่ากลัวจริงๆเลยล่ะ ทุกคนดูสิ การแบบนี้ไปแล้วเหรอ น่ากลัวชะมัดเลยอะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปหาขนมกันต่อดีกว่า อีก2อันค่ะทุกคน เอาล่ะ ไปหากันเถอะ ขนมอยู่ไหนอะ นั่นไง เจอ popsicle เอ้ย candy corn อันสุดท้ายก็คือ spider gum Spider gum อยู่ไหน เป็นหมากฝรั่งเหรอทุกคน ไม่รู้ละ เดี๋ยวไปหาดูก่อนแล้วกันเนาะ มาแมงมุมเต็มหมดเลย แล้วยิ่งกลัวๆอยู่ด้วยสิ โอ้ แมงมุมเพียบเลย เสร็จแล้วจะได้อะไรก็เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่รู้ว่ามันต้องได้เลยสักอย่างมาตอบแทนเนี่ยแหละ อยู่ไหนเนี่ย อ้าวเฮ้ยนั่นไง อยู่นั่นไงโอ้ เราเจอแล้วทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเดินข้ามสะพานไปเอาเลยแล้วกันนะ เราเจอแล้วมันอยู่ที่แคมป์ล่ะว้าว ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปหา แม่มดหมอกแรงกันดีกว่า
Whoa, you really found all the candies, huh? Here's a reward as a thank you for your hard work. Interested in doing something else for me for another reward?
แน่นอน อุ๊ย ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราหาตะกร้าค่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเราได้อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะได้ ไอเทมพิเศษ นี่ไง มันคือพัมกิน เดี๋ยว reset ก่อน เราขอกลายเป็นเด็กก่อนนะทุกคน มันมีรถคันใหม่ให้เราล่ะ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า สิ่งใหม่ของเรานั้นคือจะได้อะไรมานะคะ จะได้อะไรมาเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว ไปดูพร้อมกันเลย เดี๋ยวจะมาไขข้อสงสัยให้ในคลิปนี้เลยนะ เอาล่ะ ขอแต่งแค่นี้ก่อนละกันอะ ไม่อยากแต่งเยอะ มา กดเข้าไปที่ Rice Exclusive เอ้ย หนูไม่ต้องการการรับเลี้ยง โธ่ เราจะโดนคนรับเลี้ยงซะแล้ว อย่าพึ่ง นี่ ว้าว น่ารักจังเลย รถฟักทอง โอ้โห รถฟักทองมันสุดยอดสุดๆไปเลยอะทุกคน เอาล่ะ ต่อไป เป็นพิงค์ ว้าว อันนี้เหมาะกับเด็กผู้หญิงนะเนี่ย โห สีสวยทีเดียว อันต่อไปน่าจะเป็นสีฟ้าเหมาะกับเด็กผู้ชาย แล้วก็ ต่อไป อีกอันนึง อันนี้เป็นสีทองว้าว โอ้ยหนูไม่ต้องการการรับเลี้ยงนะคะคุณพี่ โธ่เอ้ย เอาล่ะ สงสัยเพราะเราน่ารักเกินไป มีแต่คนต้องการรับเลี้ยงไม่ไหวเลยนะเนี่ย อันนี้สีเขียว โอ้ยหนูไม่ต้องการการรับเลี้ยงตอนนี้ โอ้ย โอ้โห เอาล่ะ สำหรับวันนี้ จะพามาดูนี้กัน นี่จ้ะทุกคน เราจะได้เป็นคอสตูมมา เดี๋ยวซื้อก็แล้วกันนี่ ได้แล้วชุดฟักทอง น่ารักจังเลยอ่ะ ทุกคนอย่าลืมมาเอากันเยอะๆนะ คือมันแบบชุดมันน่ารักมาก มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันมีอะไรฟรีบ้างไหมเนี่ย นอกจากรถฟักทอง โอเค นั่งรถฟักทองก็ได้ นี่ รถฟักทอง เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เราขอไปหาอันนี้ได้ละกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปหาถุงขนมอะค่ะ แต่ว่าขอชงนมเองก่อนนะ เดี๋ยวนี้ดีจังเลย ไม่ต้องมีพี่เลี้ยงก็ชงนมเองได้ เอาล่ะทุกคน เรายังไม่หิวไม่เป็นไรหรอก แล้วเราจะเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ตัวเองได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรอกเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไร หวังว่าเขาจะไม่รับเลี้ยงเราอีกนะ เหนื่อยจะแย่แล้ว มีกระเป๋าอันไหนมั่ง มีกระเป๋าลูกอมลูกกวาดไหม มีไหมคะ นั่นหรือเปล่า นั่นน่าจะเป็น ว้าว ดูสิ ได้แล้ว เพื่อนๆเราเจอแล้ว เย้ เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่า ว่ามีอะไรอีกบ้าง นี่ไง เจออีกหนึ่ง มีอะไรอีกไหมที่บ้านต้นไม้ ไม่รู้สิ แต่ว่าเราจะเดินช้ากันไปหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปหากันดีกว่า เผื่อมันจะมีอีก มันไม่มีอ่ะ มันน่าจะไม่มี เดี๋ยวต้องไปดูที่ไหนอีกหรือเปล่า เผื่อมันจะมี เดี๋ยวว่ากลับไปก่อนเยอะกัน แถวๆนี้อาจจะมีก็ได้นะ อ้าว เขาเป็นพี่น้องกันเหรอเนี่ย สุดยอด สุดยอดมากๆเลยจริงๆ ไหนดูสิ มีถุงขนมไหมคะ ในถุงขนมไหมอ่ะ อ๋อลืมไปเราชงนมมาดื่มเข้าไปก่อน ไม่น่าเลย ตามหาทีนึงก็เหี่ยวนมทีนึง แย่จังเลย เราหาไม่เจออีกแล้วอย่าทุกคน ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีนะ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้นไปหาต่อเลย เรายังไม่ท้อหรอกจ้ะ เรายังไม่ท้อหรอกนะทุกคน เราไปหากันต่อเลยดีกว่า มีถุงขนมไหม แย่แล้วหาไม่เจอสักที งั้น เดี๋ยวเราค่อยมาหากันต่อในคลิปหน้านะทุกคนถ้าอยากรู้ว่าอยู่ไหนทุกคนก็ลองไปตามหากันดูถ้ารู้ว่าอยู่ไหนก็มาคอมเมนต์ได้ด้วยนะ ฉันต้องการคนช่วยหานะ โธ่ ถ้าเกิดเราไม่มีคุณผู้ชมเอาไว้ช่วยก็แย่เลยอ่ะ ถ้าไม่มีคุณผู้ชมเอาไว้ช่วยหาเราก็คงหาไม่เจอสักที ใครรู้ ว่าถุงขนมอยู่ไหนอีกบอกด้วยนะ เราต้องการจะรู้ล่ะทุกคน เราอยากให้ทุกคนบอกว่า แบบ ถุงขนมมันอยู่ไหน เราตามหาไปทั่วแล้วล่ะเพื่อนๆ เราก็ยังหาไม่เจอสักทีต้องพึ่งพาคุณผู้ชมแล้วล่ะ งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะเดี๋ยวมาหาต่อไปแล้วนะ เย้ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะจ๊ะเพื่อนๆ ตอนนี้ ฉันปวดฉี่แล้วไปห้องน้ำก่อนละกันเดี๋ยวแย่แน่ๆเลยล่ะงั้นทุกคนเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวนั่งฉี่แป๊บหนึ่ง สบายไปแล้วนะบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยว เราขอตัวไปหาถุงขนมก่อนนะ อ้ายเขาจะรับลิงก์เราอีกแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องมีพี่เลี้ยงก็อยู่ได้งั้นไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย